หลุดวิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Honda Accord Generation ที่ สิบเอ็ด คาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยครับ Honda Accord Generation ปัจจุบันก็คือ Generation ที่ สิบ ซึ่งตอนนี้ก็ทำการตลาดมาทั้งหมด ห้า ปีแล้ว อีกไม่นานจะมีการปรับโฉมตามเจ้าตัว Civic แน่นอนครับ เพราะตอนนี้ได้มีภาพหลุดทดสอบวิ่งออกมาแล้วด้วย ซึ่งภาพนี้ถ่ายบนถนนนิวยอร์กซิตี้สหรัฐอเมริกาครับ รุ่นนี้จะเป็น Accord Generation ที่ สิบเอ็ด มาเหนือคาด เพราะมีการปรับการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยครับ จะไม่ใช่ Accord ที่เราคุ้นเคยอีกต่อไป ไฟหน้าของเขาจะมาเป็นแบบแนว Civic รูปของด้านท้ายรถเนาะเราจะเห็นไม่ชัดเจน แต่เรามีภาพของศิลปินที่ทำไว้ เรามาดูกันครับ เจ้าตัว Accord Generation ใหม่นี้เราจะเห็นว่าไฟหน้าดูเปลี่ยนไป อันนี้จะมีการคล้ายกับเจ้าตัว Civic มากขึ้น แต่องศาของไฟอ่ะจะอยู่ตาม Accord รุ่นเดิมเลยครับ กระจังหน้าก็ถูกปรับเปลี่ยนใหม่ด้วย มาแนว Civic มากขึ้นเช่นกัน ผมมองว่าไฟหน้าตัวใหม่นี่ ถ้าดูดีๆนะครับ ตัวเดิมสวยกว่าอีกนะเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเดิมจะรู้สึกมีคลาสกว่า อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนเนาะ บางทีเรารุ่นใหม่มาดูคันจริงก็อาจจะสวยกว่าก็ได้ และที่สำคัญคือด้านท้ายอันนี้ผมชอบมากเลยครับ มีการปรับใหม่ทั้งหมดเลย ไฟท้ายเหมือนเอาไฟของ เอช อาร์ วี ในเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยย่อส่วนแล้วก็เอามาใส่ให้มันดูลงตัวในรุ่น Accord ใหม่นี้ ทำให้ไฟท้ายของเขานะครับจะยาวทั้งแถบเลย พอไฟท้ายยาวแล้วมันก็จะดูหรูหรามากขึ้นนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ข้อมูล Accord เจนใหม่ล่าสุดเนี่ยมีเพียงเท่านี้นะครับ มีแค่ภาพทดสอบวิ่ง แล้วก็ภาพ render ให้ทุกคนได้ดูก่อน ถ้ามีข้อมูลอะไร หรือว่าข้อมูลรถจะเปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไง ผมจะมารีบอัปเดตเลยครับ อย่างน้อยตอนนี้ก็ได้เห็นรถทดสอบวิ่งกันแล้ว อดใจรออีกหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ